สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้วันที่ 22 เมษายน 2565 เนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่จอยกำลังสิกินข้าวแลงกินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยบ่แม่นข้าวอีกแล้วพี่น้อง ตำบักฮุงเด้อตำบักฮุงตำซั่วตำซั่ว ตำซั่วหมึกย่างว่าซั่นพี่น้องเอ๋ย โอ้ยหิวข้าวพี่น้อง บ่เคยได้กินดีจักเทื่อแม่ใหญ่จอยเป็นตาเงิดหลาย ซื้อมาบ่ทันได้กินกำลังสิตักใส่ปากลูกค้าก็มาล่ะพี่น้องเอ๋ย ชีวิตช่างตัดผมเนาะพี่น้องเนาะวิถีชีวิตของช่างตัดผมมาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อจ้ะ อุ้ยน้ำลายแตก แซ่บๆนำกันพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ได้หยังกินเนาะพี่น้องเอ้ย บักพริกบักพริก เอาพริกออกก่อน สุดยอดพี่น้อง ปลาหมึก พี่น้องเอ้ย กินนำกันเด้อจ้าเด้อ ตำซั่วปลาหมึกย่างนะพี่น้องเนาะ ตัวกินผักก็ไม่ใช่จอย ตอนเที่ยงก็บ่กินข้าวแน่แม่ยายจอยมื้อนี้ ตอนเที่ยงกินราดหน้าพี่น้อง เบื่อข้าวไหม ข้าวสามเวลาก็บ่ไหวเด้อพี่น้องเนาะ กินข้าวก็คือกินข้าวนะพี่น้อง ภาษาอีสานกินข้าวคือกินข้าวพี่น้อง อีสานคนอีสานเอิ้นว่ากินข้าว กินข้าว ให้สุภาพจักหน่อยก็รับประทานข้าวเนาะพี่น้อง รับประทานอาหารเนาะ สุดยอดพี่น้องเลย กินยามใดก็แซ่บไปตำบักหุ่ง แต่สมัยเป็นน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนปลูกข้าวเนาะ ปูน้ำเก็บปูนาเนาะตัวน้อยๆเนาะ มาตำใส่ตำบักหุ่งโอ้ย ตำใส่บักขามหน่อยบักขามอ่อนมื้อนั้นโอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย มันแต่มีเครื่องเด้พี่น้อง อยู่บ้านแม่ยายจอยสมัยก่อน ที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ตำบักหุ่งนี่บ่ได้ใส่หยังพี่น้อง บ่มีบักเขือส้มบ่มีบักหยังใส่ ตำบักหุ่งซื่อๆใส่แต่น้ำปลาแดก ใส่กำปูน้อยบ้านเฮานั่นสุดยอดแล้วแซ่บ แต่ว่าคันเขามากินในเมืองในกรุงเทพก็ต้องนี่เนาะพี่น้องเนาะ มีปูแน่มีบักเขือส้มแน่ บักนาวจังซี้นะพี่น้อง ใส่เครื่องหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ แม่จอยอยู่ร้านคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ อยู่ร้านตัดผม อยู่หลังร้าน มุมเก่ามุมเดิม ว่าง บ่มีลูกค้าพี่น้อง มีอยู่แต่ว่าตัดแล้วเบิดล่ะ ตัดเสร็จหมดแล้ว มื้ออื่นก็วันเสาร์อาทิตย์แล้วเนาะพี่น้องเนาะอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเบิดไวไวแหม คราวเดียวก็สิเบิดเดือนเมษายนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สงกรานต์ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะพี่น้อง โอ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ย ถึงเผ็ดถึงแซ่บ คนเฮาทุกมื้อนี้ วัดกันที่วัตถุเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าประเทศใดบ่ว่าจังหวัดใดบ่ว่าอยู่หม่องใดเนาะพี่น้อง วัดกันที่วัตถุเนาะพี่น้อง มาทำงานกรุงเทพก็ต้องมีรถขี่ มีเฮือนหลังใหญ่ๆมีทองเส้นใหญ่ๆใส่เนี่ยพี่น้อง แห่งสังคมมัน สังคมบ้านแม่ยายจอยนะ หรือว่าหม่องใดก็บ่ฮู้คือกันนะพี่น้องแต่ส่วนใหญ่ก็สิคือกันเบิดนั่นล่ะเนาะ เท่าที่แม่ยายจอยคุยมาเว้ามากับอันลูกค้าลูกหยังคือกัน บ้านใดอำเภอใดเมืองใดจังหวัดใดก็เป็นคือกันเบิดเพิ่นว่า คนเฮาทุกมื้อนี่ต้องวัดกันที่วัตถุ ผู้ใดมาทำงานกรุงเทพก็ต้อง มีสร้อยเส้นใหญ่ๆใส่เด้อจ้ะยามเมือบ้านบ้านแม่ยายจอย หรือว่าหม่องใดก็ช่าง ต้องมีรถขับเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดบ่มีรถขับบ่มีทองเส้นใหญ่ๆใส่บ่มีเงินมีคำไปยามใดก็ทุกข์ก็ยากอยู่คือเก่าโอ๊ย มีแต่คนดูถูกเด้อพี่น้อง ซุมื้อนี้สังคมเปลี่ยนไปเนาะพี่น้องเนาะ วัดกันที่วัตถุ จิตใจคนเฮาก็เปลี่ยนไปเบิดล่ะพี่น้องบ่คือสมัยก่อน ว่าคันเว้าถึงวัดกันถึงอันความสามารถหรืออิหยังนี่ เขาบ่ค่อยวัดกัน เขาบ่ค่อยอันนั้นกันล่ะพี่น้อง เขาวัดกันที่วัตถุ ซุมื้อนี้อีหลีแม่ใหญ่จอย คันเป็นไปได้แม่ใหญ่จอยนั่น อยากกลับไปอยู่บ้าน อยากกลับไปอยู่บ้านเด้พี่น้อง แม่ใหญ่จอยมักอันวิถีชีวิตบ้านเฮาแต่สมัยก่อน ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย แม่ใหญ่จอยจื่อจำภาพได้ทุกภาพเลยพี่น้อง แม่ใหญ่จอยมักฮักที่เป็นแบบว่าวิถีชีวิตแบบพอเพียง อยู่แบบพอเพียงนะพี่น้อง อยากเป็นแบบนั้น แต่ว่าความจำเป็นหลายๆอย่างที่เฮาต้องรับผิดชอบเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นไปบ่ได้ เฮาก็ต้องอยู่สู้ชีวิตจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องต่อไป จั่งใดก็ซ่างเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดเฮาก็อยู่ที่ไหนก็มีความสุขได้เนาะพี่น้อง อยู่หม่องใดก็มีความสุขได้คือกันเนาะ เพิ่นว่าความสุขบนโลกนี่มันบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ความสุขบนโลกนี้ไม่มี ทุกคนจะไขว่คว้าแสวงหาแต่ความสุข ไขว่คว้าหาแต่ความสุข ความสุขมันบ่มีเด้พี่น้อง ความสุขบนโลกนี่บ่มี มีแต่ความทุกข์ ทุกข์มาก ทุกข์น้อย ไม่ทุกข์เลย ทุกข์มาก ทุกข์น้อย แล้วก็บ่ทุกข์เลย ยามที่เฮาบ่มีความทุกข์เลยน่ะ คือสมองเฮาว่าง จิตเฮาว่าง ไปชั่วขณะ แต่ความเป็นจริงในชีวิตคนเฮาน่ะ มีแต่ทุกข์ กินกะทุกข์ บ่กินกะทุกข์ ทุกข์ทุกอย่างพี่น้อง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปในคุณงามความดีเนาะพี่น้องเนาะ ในสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่ดี คิดดี ทำดี พูดดี มีเมตตาเนาะพี่น้องเนาะ กับสัตว์โลกทั้งหลาย กับเพื่อนมนุษย์ทุกๆคนเนาะพี่น้อง จั่งใดก็แม่ใหญ่จอยก็ว่ามื้ออื่นวันเสาร์วันอาทิตย์สิยุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลูกค้าสิหลาย แม่ใหญ่จอยสิบ่ได้มาเฮ็ดคลิปน่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่จอยก็เลยต้องมาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ คึดฮอดบ้านเฮา คึดฮอดคนบ้านเฮา คึดฮอดภาษาท้องถิ่นเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ อยากเว้าอยากคุยกันน่ะ ม่วนเฮฮาไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย จั่งใดแม่ใหญ่จอยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ใหญ่จอยแหน่เด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จอยแหน่เด้อจ้าเด้อ แม่ใหญ่จอยสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดคลิปนี้แม่ใหญ่จอยก็สิขอลาไปก่อน กินอิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแฮง กินได้ส่ำนี้ล่ะแม่ใหญ่จอยนั่น สำหรับคลิปนี้แม่ใหญ่จอยก็สิขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า